ยังไม่ได้เจอพรานติ๊ก ของพรานติ๊กสักรอบเลยว่าได้กี่ตัว ได้ตัวใหญ่บ้างไหม
ได้ตัวเล็กตัวเดียว
เออ ตัวเล็กตัวเดียว ยี่เล็กชา อันนอกนั้นมีแต่ตัวใหญ่ <laughs> ตัวเล็กตัวเดียว โอ้ เดือดใจเหลือเกิน นะ มาอีกแล้ว เฮ้ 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 สอง <laughs> ยี่ ไอ้รุ่นนี้ยังกล้านับเป็นตัวด้วยนะ
ลูกมัน
โอ้ ลูกมัน
เอาไปเพาะพันธุ์
เออ เพาะพันธุ์ เอาไปปล่อยสระได้เยอะแล้ว อู้ มันมาแล้วไอ้ตัวใหญ่ อู้ ติดคอเลย เดี๋ยวมาดูสิ ถึงโลไหม โอ้โห
อย่าเพิ่งโดดที่ลูก
โอ้ ใหญ่ โอ้
อย่าเพิ่งโดดด้วย
ก็ดูว่า กำแล้วเอาแขนออกมาไม่ได้อะ
ทำไงทีนี้ จับหางเขาออกบ่
เท
เทออกทั้งเขียดเลย
เออ เทออกทั้งเขียด เออ เออ โอ้ โอ้ โอ้
ใหญ่แล้วมันจะมันใหญ่
โอ้ บักโลกว่าครับผม
มาถึงขนาดนี้แล้ว
โลครึ่งแล้ว
อุ้ย มีตัวหนึ่ง
โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
นี่
โอ้ ได้น้อยตัวแต่ได้ โอ้โห นี่ว่าบอกใส่โลครึ่ง โลครึ่งมาแล้วนะจ๊ะ
เจ๋ว
แจ๋ว แจ๋ว เออ อย่างน้อยก็ได้เห็นหนึ่งตัวนะฮะ
นี่ไม่เอาเหรอ
โอ้ ธรรมดาที่ไหน
เห็นไหมปลาเร็วดู
โอ้โห โอ้โห สมองเตอ อีไอ้นกเจ้า มึงว่ามึงได้ตัวใหญ่ มาดูของเขา เออ
ดูก่อน
โอ้ ดูก่อน หนู ถึงอยู่ โลครึ่งถึงอยู่
เพ
อแต่เขาร้องเพลงมาตั้งไกล
ปล่อยออกมาเบิ่งกัน
ก็บอกว่าเหนื่อยใจเหลือเกิน ปลาไม่กินเขียด กินแต่เบ็ด โอ้ <laughs> ถึงไหม ถึงโลครึ่งไหม โล 2
โล 2
ถึงอยู่
โล 2 สูสี
โล 2 สูสี ถ้ามันอ้วนเต็มที่อะ ถ้ามันอ้วนเต็มที่ก็น้ำหนักเป๊ะๆ โลครึ่ง
โล 2
ใส่จากโลปีเลย
ถ้าเอาขี้ออกไหมเนี่ย
เฮ้ย จะเอาขี้ออกด้วย เอาเกล็ดออก เอาอะไรเรียบร้อย
โอ้
ชั่งแต่เนื้อ
ชั่งแต่เนื้อบ่
หัวก็ตัดออก
หัวตัดออก
ขี้ก็ตัดออก
พูดอย่างเงี้ย วันหน้ามึงใส่เบ็ดเอาแต่เนื้อนะ <laughs> โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
เอาหัวไปให้พ่อตาเปล่า
เมื่อคืนนี้เอาเนื้อมาเลย
พ่อ